ครับพี่น้องนั่นก็เพื่อภาพบรรยากาศนะครับอันน่าประทับใจแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศล สำหรับพี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนเฮานะครับสู้ผู้สุคนสุท่านที่กำลังติดตามรับชมหรือว่ารับชมรับเบิง Lamkong Channel ลำโขงคิงดอมของเฮาอยู่ในขณะนี้นะครับ ภาพบรรยากาศยังเหลือนะครับพี่น้องพักเบรกกันจักหน่อยเบรกนี้ นะครับ พาพี่น้อง นะครับเบิงแย่งพี่น้องให้เศร้าเจ็บเศร้าปวดสนับสนุนโดย นะครับกล่องฝ่ามหาพรหมครับ เบิงแย่งพี่น้องเจ็บปวดหมองใดในร่างกายครับทุกๆหมองทุกๆบอล ปวดแข้งปวดขา นะครับเส้นยึดเส้นตึงเหน็บชาน้ำมือน้ำเข่ากระดูกทับเส้นเอ็นทับข้อไขข้ออักเสบ รูมาติกรูมาตอยครับ หรือสิเป็นตอตอดแตนตอดเงียงปลาดุกปักโรคเก้าโรคสิบ อัมพฤกษ์ เศร้าจุดปวดหายจัดปัดครับ แม่ยายแม่ยิ่งครับสุภาพสตรีเพศแม่เป็นประจำเดือนย่ำใดปวดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ กลองฝ่ามหาพรหมซอยพี่น้องครับ ต้นตำรับของฤาษีชีวกะโกมารภัจครับพี่น้องผู้ถวายโอสถให้กับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ครั้งพระพุทธกาล นะครับ สมุนไพรล้วนๆครับบ่มีสเตียรอยด์ครับปลอดภัยครับ ในกล่องนี้บรรจุไว้เป็นชุดจังสี่ครับชุดหนึ่งมี5 เมลูกกลอน ให้พี่น้องกินทีละชุดเสาแรงหลังอาหารหรือว่าเวลาที่พี่น้องเจ็บปวดขึ้น หนึ่งกล่องนี่บรรจุไว้5 ชุดครับ จัดส่งให้พี่น้องทั่วโลกครับฟรีครับ ในราคา เพียง88 ดอล ค่าส่งฟรี นะครับ ค่าส่งฟรีครับพี่น้องบ่บวกเพิ่ม88 ดอลเท่านั้นเองพี่น้องอยู่หม่องใดแก่ใดของโลก อยู่รัฐใดครับ7 มื้อเท่านั้นเองไปหอดไปจอดไปถึงครับ กล่องฝ่ามหาพรหมสนจิตสนใจครับหมายเลขโทรศัพท์อยู่หน้าจอ นะครับเกรงกลางเขามาสั่งจองออเดอร์กันได้ปรึกษาปัญหาสุขภาพกันได้ในช่วงนี้นะครับ ฝากไว้น้ำแน่ครับพี่น้องนะครับ อ่ะเบรกนี่นะครับเฮาไปชมหรือว่าฮับเบิงภาพบรรยากาศ ภายในพิธีพุทธาภิเษก องค์พระใหญ่พระพุทโธโคตมะศรีสุราชมุนี กันต่อนะครับเช่นครับ
แต่ว่าอาตมาสั่งเขารอพระ บูชาหลวงพ่อสมเด็จพุทโธโคตมะศรีสุราชมุนีนี่แหละคุณโยม น้ำตัก7 นิ้ว น้ำตัก7 นิ้วแต่ว่าค่าทำเหยียบพันนี่แหละคุณโยม แต่ว่าอาตมาเสียญาติโยมบูชาไปไว้บ้านไว้เฮียน ถ้าตอนนี้บ่ทันแล้ว ในราคา 1,954 บาท บ่แม่น999นะคุณโยมเด้อ 1,954 บาท เป็นจะมา54เพราะ พระองค์สมเด็จพระทรงโคตมะที่ พระศรีอริยเมตไตรจะมาไหว้ก็คือองค์ที่54มันเป็น56องค์56องค์ เข้าไปไว้แม้จะเป็นลูกพระก็เป็นมงคลสำหรับเฮา ผู้ลางคนว่าโอ้ยคือแพงเถอะหลวงพ่อโอ้ยมาไหว้ผมสูงอยู่วัดผมไปเจ้าก็มาเสมอว่าซั่นดอก เป็นอย่างอาตมาเป็นตั้งราคาว่าเป็นพันขึ้นเพราะ อยากหาส่วนหนึ่งแต่ครึ่งหนึ่งนั่นละครึ่งหนึ่งของที่เฮาทำสมมติว่าทำมา900ก็1,000เนาะคุณโยม ทำมา900ก็เลยสิหาอีก900เพื่อสิมาที่หลักฐานเนาะเพราะท่านแล้วคุณโยมอีก3ชั้น หามาสมทบเพื่อจะสร้างไปอีก ญาติโยมอยากฟังองค์พระงามต้องไปเบิ่งมัตโรงเรียนหรือว่าทางนี้เป็นละ เมื่อเช้าไปบิณฑบาตไปทางนั้นเนาะเดี๋ยวขึ้นมาห้วยมันทางนี้เหลียวเบิ่งด้วยเนาะเห็นพระองค์งาม นี่รูปขอบรูปนี่กัน1,954 บาทแต่ที่คุณโยมขอบรูปขอบมันก็พันกว่าบาทแล้ว ญาติโยมต้องไปสั่งจองเพราะว่าสามารถเห็นมา15 อัน แต่ว่าต้องโยมมาจองเพิ่นที่อยากได้ไปไว้เฮี้ยนไว้บูชาเพิ่น เป็นมงคลเด้อนี่ล่ะ โยมก็รู้นี่ล่ะเพิ่นเอานั่นมาไว้ ผู้ใดอยากได้ก็จองไว้ ส่งพรก็ได้คุณโยมส่งพรก็ได้เดือนละครั้ง <laughs> พรก็ได้ดอกก็เป็นหยังเพราะว่าของพระก็ท่านแล้วเนาะ มา ก็ถือว่าสมพรหมายความว่าลูกก็ เขากับวัดที่ คุณโยมมาแรงให้มาทุกคนเอาลูกเอาหลาน มานอนเล่นอยู่ที่ละนอนอย่างต่างๆเขาเป็นมงคลของเรามาแรง เมื่อเสร็จพิธีแล้วติดสันฝ่ายอย่างต่างๆกัน หรือว่าญาติโยมจะบูชาหลวงพ่อสมเด็จรุ่นแรก อาตมาเห็นมา ปั๊มมาเป็น หลายหมื่นบาทที่คุณโยม อาตมาก็จะเอาแค่องค์ละ99 บาทก็เป็น95ดอก99 บาท บ่เป็นร้อย ของอาตมาและของหลวงพ่อสมเด็จเด่น วัดยางศรีสุราชบ่แม่นวัดละครั้งนะ ผู้ใดมันใส่ก็พอแล้ว หน้าตาผ่องใสแต่ว่าตัวของอาตมาก็รอยเหี่ยว ใช่ไหม โอ้มันนี่บอกได้หลาย เนาะเสียทรัพย์ ก็ขอบคุณคุณโยมทรัพย์กับนางผู้และคุณโยม ที่พาอาตมาไปฉีดสเต็มเซลล์ ฉีดสเต็มเซลล์ที่เชียงใหม่ มันบริจาคซอยเท่าไหร่ก็แสนหนึ่งเนาะที่แรกเนาะเอาขออำนาจหลวงปู่โตโคตมะสุราชมุนี หลวงปู่พุทธเชียงแสนสุราชมุนีหลวงปู่พระภูมิประสานมิตร หลวงปู่หมวยหลวงปู่ดำหลวงปู่ขำภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดา ภูมิวัดภูมิว่าพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี เจ้ากรรมนายเวร จงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนเฉพาะกับท่านนายอำเภอ ให้เป็นนายอำเภอขวัญใจของย่างสุราษฎร์ไปเรื่อยๆจะได้ย้ายไปทางใด ขอให้ตับใหญ่ก็ย้ายไปรับตำแหน่งสูงๆเด้อท่านนายอำเภอเด้อ รับที่เอาที่สิบไปตลาดครับรับไปกัน อาตมาขออนุโมทนานำ ขอให้ญาติโยมปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาลูกหลานทุกผู้ทุกคนชาวย่างสุราษฎร์ของเฮา มีความสามัคคีมีความปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันติดใจกัน ให้เข้าใจกันและก็แสดงออกถึงความกตัญญู ต่อพ่อต่อแม่ต่อผู้มีพระคุณ ความกตัญญูนั่นแหละสิเป็นการส่งผลให้เฮาเจริญรุ่งเรือง ประกอบค้าขายและก็เจริญรุ่งเรืองมีฐานกำไรมากมาย แม้พ่อค้าขายอยู่กับบ้านเฮากับครอบครัวนั้นก็มีความสุขลูกหลานก็สั่งสอนง่าย ขอให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนลูกหลานทุกผู้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจงทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญ อาจาถาท่านปณิตสารปณิต
สุมาเต ภวัตวันตรัง สุขีทีฆายุโกภวะอภิวันธนาสีลิสนิน ทาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัน ติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง นุภา เวนะรัตนาตยเตชะสาธุชโลกขยาเว โสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายา นาสันตุเสสโต ตยสิทธิธนังลาภังสุน สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพธังวุฒิจยาสวาสตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิ โลกทานเลย500 บาทกำลัง กินเขา
กับพี่น้องครับมาช่วยทางวัด โดยเฉพาะทางวัดตามที่คณะกรรมการเราได้ประชุมกันนะครับก็ได้แค่จ้างเวทีกับเครื่องเสียงให้ท่านเท่านั้นนะครับนอกนั้นท่านนักร้องที่เชิญมานะครับหรือมาช่วยงาน อาจารย์ปัญญาคุณาวุฒิเป็นคนออกเองทั้งหมด นะครับพี่น้องที่เคารพครับมิฉะนั้นแล้วพี่น้องไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะมาตรวจ สุขภาพให้ฟรีแล้วหวังผลอะไรหรือเปล่าพี่น้องครับตามที่ผมได้พูดคุยหรือลูกหลานเราที่ไปทำงานอยู่ด้วยเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ได้พูดคุยชัดเจนนะครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้นะครับมีทางผู้ใจบุญใจกุศลนะครับโดยเฉพาะนะครับที่มาร่วมสนับสนุนนะครับการ บุญ พุทธาภิเษกในวันนี้นะครับคือท่านอาจารย์ปัญญาคุณาวุฒินะครับท่านมาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับมาตรวจสุขภาพให้พี่น้องฟรีแล้วยังร่วมทำบุญสนับสนุนนะครับนักร้องศิลปินต่างๆที่มีชื่อเสียงมาร่วมงานในวันนี้ด้วยโดยท่านไม่ได้คิดค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เงินที่ท่านได้มาจากนักร้องที่มาช่วยพี่น้อง นะครับท่านก็จะร่วมทำบุญบริจาค